สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องป้าอรพี่สาวลุงพลนะคะ คุณ เอฟ ซี นะคะ หลากหลายท่านนะคะ ขึ้นมาลอดนะคะ ลอดใต้ท้องนะคะ ขององค์ปู่ปาริจิตนาคราชนะคะ
ว้า
นี่นะคะ ก็ ขอพรนะคะ ขอพร จากองค์นะคะ องค์ปู่แล้วก็
รวมตนกัน นี่แหละเนาะ อืมฮะ สมัยนี้คือว่า เป็นวิบากกรรมเนาะ
เป็นจังใดคุณแม่
พญานาค พญานาคเป็นวิบาก
คุณแม่ย่างอ้อมหรอบ่คะ ย่างอ้อมหรอบ่คะคุณแม่
มาเมื่อนั้นลุงพลกำลังเฮ็ดอันนี้อยู่
จ้า
นี่ครั้งที่สามที่สี่แล้ว
แท่นแท่นแท่นพระพรหมเนาะค่ะเนาะ
จ้าเมื่อนั้น
จ้า แม่นค่ะ
ลุงพลกำลังมุ่งพระพรหมอยู่สัญญา
จ้านี่ค่ะ ลุงพลอยู่พุ่นนะคะ
ผู้ใดจะเรียกกันอยากสี่
นั่นลุงพล
อันนี้เราต่อเอวอยู่หันอยู่อันน้ำ
แม่นจ้านั่นทอดเท้าเอวนั่นน่ะลุงพล
เออ ใส่อันหมวกอีโมงดำๆสีโบสีเบกันเลย
แม่นค่ะ แม่น มันกำลังเฮ็ดอันซุ่มกาแฟให้ป้าแตนอยู่ค่ะ ค่ะ จังหน่อยมา จังหน่อยมาก็มีกาแฟได้กินกาแฟล่ะคุณแม่บัดนี้เออ
จะได้กินกาแฟเนาะ อันยังก็ละ
และป้าแตน
ป้าแตนคิดว่าบ่บ่อยู่ค่ะ คิดว่าเพิ่นไปทำธุระหรือเปล่า
อันเมาเมดีอันนั้นเพิ่นก็บ่อยู่บ่
ค่ะ คิดว่าบ่อยู่นะคะนั่นน่ะเงียบหนูมาหนูก็ยังบ่ทันได้เห็นเพิ่นอยู่
บ่
จ้า
ติดตามตั้งแต่มื้อแรกจนว่าป่านนี้
จ้า ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ
ลูกสาวป้าแตน
เด้อ ขอบคุณหลายๆค่ะ
อันว่างอันฝนนั่นก็แม่ออบกกอกก็สั่งหน่อไม้นำเลาเป็นร้อยโล
แม่นบ่ค่ะ อ๋อ
เออ
หน่อไม้เพิ่นอ่อนเนาะ
จ้ะ
หน่อไม้บ้านนั้นหน่อไม้ไร่เนาะ
เออสั่งเที่ยละยี่สิบโลทียี่สิบโล
อ๋อ หน่อไม้เขาเจ้าเป็นหน่อไม้ภูเด้ซั้นมันอ่อน
โลละ โลละ หน่อไม้ไร่แหม
แม่นแม่นแม่น
โลละห้าสิบบาทเพิ่นปอกนึ่งให้
แม่นจ้ะ
ทั้งเห็ดก่อเห็ดอิหยัง
จ้า
ส่งสนามบินหรือว่าพู้นเพิ่นเฮ็ดงานอยู่พู้น
อ๋อ
แม่เสีย
อ๋อ
อันแจกข้าวแล้วมื้อเช้านี่
จ้า
บัดนี้ก็เลยคุณยายเพิ่นอยู่หนองบัวลำภูฉันเลยว่าป้าป้าสิพาไปไหว้ปู่ปาริจิตซั่นดอก
จ้าจ้าได้มาฮอดมาถึงแล้วเนาะค่ะเนาะ
ก็เลยพากันมา
ขอพรนำเพิ่นแหละเนาะบัดนี้
พาเขาเจ้ามา
ได้เสี่ยงเซียมซีได้เบอร์หยังแล้ว
เพิ่นได้เท่าใดเบอร์สิบเก้าสิบแปดสิบเก้า
บ่
ฮะ
เด้ๆๆๆๆ
นี่นี่พูดเลย
ผู้แรกๆลุงพลแม่
บ่นี่ผู้นี้
นี่ๆถือไม้ตลับเมตรนะคะคุณแม่
เออ ที่ม่วงแดง
ค่ะ แม่นค่ะ นี่ล่ะ ลุงพลนั่นล่ะเนี่ยนะ คันบ่ได้ดังใจเพิ่นนั่นบ่ได้เด้ เออเพิ่นต้องได้ดังใจเพิ่นได้เฮ็ดหยังก็ได้ลุงพลนั่น
เราเป็นคนละเอียด
แม่น เพิ่นบอกว่าเอาสวยไว้ก่อนเพิ่นว่า เพิ่นบอกผู้ที่เขาเจ้าเฮ็ดนำเพิ่นน่ะนะซอยเพิ่นเฮ็ดนั่น ขอให้สวยไว้ก่อนว่าซั่นอืม เป็นจั่งใดคุณแม่ <laughs> อันจักปีแล้วเนี่ยคุณแม่นี่ คือแข็งแรงอยู่นี่คุณแม่ เจ้า
เจ็ดกว่า
เจ็ดกว่าแล้วบ่แม่ โอ้จะแม่นเจ้าผู้แข็งแรงนะแม่เนาะ
จ้ะ แข็งแรงอยู่จ้ะ
อ๋อ
โอ้
จ้า อืมถ่ายรูปเด้อคุณแม่เด้อถ่ายรูป ถ่ายรูปไปไว้ถ้าเบิ่งเด้อเป็นที่ระลึกเด้อคุณแม่
เมื่อนั้นมาทายลืมขอเพิ่นบ่ติด
ขอนี่เด้อปู่เอ้ย หลานอยากได้ติดตามเนาะลูกสาวติดตามตลอด
ติดแล้ว บ่ตายายบ่ตายายขอติดเลย
นี่นะคะ
ยายขอมา
<laughs> คุณ เอฟ ซี บอกว่าถ้าวันนั้นไม่ได้ขอถ่ายนะคะ ไม่ติด วันนี้ขอถ่ายแล้วติดแล้วนะคะ
จ้า กดหลายรูปเลยไม่ติดพอยายบอกว่าขอเลยนะปู่ได้เลย
<laughs>
เออนั่นแล้ว
ค่ะ
ขอปู่นะ
<laughs>
จังหวัดหนองบัวลำภูมาทำงานศพลูกสาว
สวยงามมาก ๆ เลยเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย แดดกำลังอ่อนแฮงงามแม่
จ้า
จ้า สะท้อนกับแสงพระอาทิตย์ แสงแดด
โอ้ยอ้วนละไปบังตะกลางเนาะ
จ้า
เอ้า มันสิใช่ภาษากลางไหมพญาเพชรคือบ่เข้ามา เด้ คือหันหลังใส่กล้องมันเป็นไง หันหน้ามา โอ้ยหลานก็อยากลุกได้ ลูกนะ
อ่า ถ่ายเลยอีพ่อถ่าย
นี่เด้ เออไปย้าย
ถ่ายไว้ถ้าเบิ่งเป็นที่ระลึกพ่อเอ้ย แม่เอ้ย
ดาบอกว่าอยากถ่ายก็ลุงพลไปเลย
เลยบ่ได้ใจว่าสิถ่ายของ
อ๋อ พุ่นล่ะ ลุงพลก็อยู่ข้างใต้พุ่นล่ะเพิ่นกำลังกำลังแบบ อันนั้นเถอะเด้อันหันคันว่าอยากตั้งใจเฮ็ดก็จะแม่นเพิ่นอยากให้เฮ็ดให้มันแล้วเด้อันหันอืม คันบ่ถ่ายอยู่ข้างล่างพุ่นเด้ออีพ่อเอ้ย อืม
เย่เพิ่นเอาลง YouTube บ่
เบิ่งเด้อ แม่นเด้นี่ช่องช่องของหนูเด้อคุณแม่เด้ออย่าลืมเด้อกดเบิ่งเด้อนี่หนูถ่ายอยู่นี่ ช่องอันช่องป้าออนพี่สาวลุงพลน่ะนี่
อ๋อนี่พี่สาวป่ะค่ะ
จ้าแม่นค่ะ แม่นค่ะป้าออนเด้อค่ะเด้อ
ส่วนส่วนใหญ่จะเป็นของคุณเมเดอะไรน่ะน่ะ
ป้าออนค่ะ แม่นค่ะ
ของเจ้าก็แต่ตอนนั้นเจ้าคืออ้วนมันจะไปเห็นคือจอยแท้
บ่เฮ็ดนา หดสวนหดผักนะเฒ่าบ่ล่ะ
ป้า อายุเท่าใดแล้ว
หนูบ่
เออ
สี่เอ้ยสี่สิบเก้าห้าสิบแล้วเนาะค่ะเนาะ มึงแน่เฒ่าแล้วเด้เนี่ยลูกก็ได้ไผได้เขยบ่แล้ว
บ่ตอนนั้นเจ้าผู้บักใหญ่แหมปีแรกที่ว่าเจ้าไปซอยอยู่เฮียนลุงพลนั่นแหม
จ้า แม่นอันนั้นตอนนั้นยังอยู่เฮ็ดงานอยู่กรุงเทพอยู่
เออ บ่
จ้า
เออนั่นล่ะที่ว่า ที่ว่าเป็นเรื่องเป็นราวที่ว่าเรือนลุงพลหลังบักใหญ่ที่แท้เป็นเรือนเจ้านั่นน่ะ
จ้า แม่นเรือนหนูนี่แหละ
ข้อยติดตามเบิ่งหมดนั่นล่ะอันป้าออนนั่นน่ะ
เรือนเอื้อยเพิ่นอยู่นครพนมปลูกไว้บ่มีคนอยู่
เออ อันนี้ห้าห้าสิบเจ็ดแล้ว
จ้า
เฮ็ดงานอยู่สนามบินสุวรรณภูมิ
แม่นบ่ค่ะ โอ้
ในมื้ออื่นก็สิกลับกรุงเทพมาได้เจ็ดแปดมื้อ
จ้าจ้า อย่าลืมเบิ่งเด้อ
อืม
นี่ล่ะช่อง
เบิ่งติดตามกันตลอด
จ้า ขอบคุณหลายๆค่ะขอบคุณหลายๆ
ทุกช่อง เวียกบ่งานการบ่สร้างเฮ็ดงานสามสิบนาทีเฮ็ดงานบริษัท
จ้า
นอกนั้นเปิดเบิ่ง
โอ้ยที่มันเป็นมีความอบอุ่นเนาะนี่นี่มาหลายๆคนนี่นะอืม
ติดตามการเคลื่อนไหว คือแบบเฮาก็
เฒ่าแฮงแล้วข่อยนั่นข่อยอายุน้อยๆแต่ว่าข่อยหันแบบบ่ค่อยเป็นดูแลเจ้าของปานใดยอมรับอยู่
เป็นเป็นจั่งใดมันเป็นคือลุงคัก
แต่ว่าหั้นแต่ว่าอ้วนเดะกินกินข้าวหั้นแซ่บแซ่บ
ตอนแรกเจ้าก็ใหญ่ เนาะ ตอนแรกเจ้าอ้วนแหม
นี่หนูก็ว่าหนูอ้วนเดะแต่ว่าหนูเฮ็ดเวียก
ตามตั้งแต่มื้อแรกที่ว่า ตั้งแต่เจ้าไปช่วยน้อง
จ้า
เจ้าอยู่เรือนที่ว่าเฮ็ดกับคงกับข้าวอิหยังซี้นะ
จ้าจ้า จ้า
ติดตามเบิด
แม่นจ้ะแม่นแม่น
ทั้งอันลูกสาวที่ว่านกยูงก็
แม่นค่ะน้องนกยูงเพิ่นก็จะมาอยู่นำลุงพลแล้วนี่
เออ เออ บ่
จ้านี่เพิ่นสิมาสิ้นเดือนนี่ค่ะ
จบแล้ว จบแล้วบ่บัดนี้
เพิ่นจบหลายปีแล้วเดะเฮ็ดงานก็บ่แม่นเพิ่นเฮ็ดเอาหยังเกาะ
บ่ บัดนี้เป็นหยังคือสิมาพี้
เพิ่นว่าเฮ็ดเอาหยังเกาะเอาประสบการณ์บ่เออนั่นล่ะ
เออ เฮ็ดให้มีประสบการณ์
แม่น
ฉันก็เฮ็ดงานอยู่สนามบินสุวรรณภูมิส่งพวกหลุยส์พวกแฮนด์เมด
บ่จ้ะ
บริษัทฝรั่ง
อ๋อ
ถ้าจะฝากลูกสาวได้
จ้า
จบแล้วจบอิหยังมาตอนนี้รับบัญชีแน่
บัญชี ลูกสาวจบบัญชีค่ะ
รับบัญชีบริษัทฉันรับ
เพิ่นว่าเพิ่นอยากมาอยู่นำน้าเพิ่นนี่ล่ะซอยลุงเพิ่นขายหั้นขายนี่นะ
อ๋อ อืม
ขายขายนั่นล่ะเครื่องสำอางของลุงหั้นล่ะ
จ้ะ
จ้า
อ๋อ
ขายผลิตภัณฑ์
ขายขายพวกแบรนด์ของตัวเอง
มนโอมอะนะค่ะค่ะ
ค่ะ
บริษัทของมนโอมเนาะค่ะเนาะค่ะ นี่นะคะ โอ้ยจะแม่นมีแต่ผู้งามๆหมู่เนี่ย
ส่วน
อืม
น้องๆพวกอะไร
นี่นะคะ
นั่งรถนั่งนี่ก็ได้
นั่ง
สวยงามมากเลยนะคะ สวยงามมากเลยนะคะ
เขามาเฮ็ดแอบแอบ
เออ
จากขอพรองค์ปู่แล้วนะคะ ก็นั่งถ่ายรูปนะคะ
ได้เบิดลูกหลานทางนั้น
นั่งถ่ายรูป ต่อหน้าองค์ปู่นะคะ
จับไปเอียงไปทางซ้ายแน่นี่ก็ได้ท่านบ่เห็นหมดจับยังไม่เห็นหมดบ่
ก็ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ดูคลิปนี้ก็ฝาก
ลูกหลานได้เด้อปู่เอ้ยลูกหลานขอในเด้อไอ้
เป็นกำลังใจซึ่งกันและกันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ
เออขอภาพปู่ในเด้อ